สวัสดีครับแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอามีท่านผู้ชมมีปัญหาอีกแล้ว <laughs> ปัญหาก็คือเพิ่นได้นำจุลินทรีย์น้ำเศร้าเขาไปฉีดพ่นช่วงเอาไปฉีดพ่นพืชผักเพิ่นช่วงเช้านะครับ สายมาจังน้อยปรากฏว่าใบผักโมนโอกโลกนั่นอ้าวเป็นหยังอีกเนาะบัดนี้เนาะบ่มับจะบ่เนาะซั่นว่า นะครับก็เลยมาถามว่ามันเป็นหยังเศร้าทุ่มใบผักคือโมนโอกโลกจังซี่ซั่น มันบ่ดีบ่จุลินทรีย์นี่มันบ่ดีบ่ปุ๋ยนี่ซั่น ก็เลยถามว่าสีดหลายบ่ก็เติมนึงอยู่ยันบ่งามว่าซั่นว่าก่อนสิสีดก็ยอกยอกคือเศร้าทุ่งว่าแล้ว <laughs> ห่วย <laughs> นะครับยอกเรียบร้อยแล้วก็ผสมน้ำทื่นเลยซั่นแห้งมาใบโมโลกอยู่ซั่น อ่ะนะครับก็ แสดงว่าอาจจะเกิดการเข้าใจคลาดเคลื่อนอีกอย่างจักอย่างเนาะนะครับมื้อนี้ก็เลยจะมาคุยกันนะครับ การเอาปุ๋ยอินทรีย์น้ำไปฉีดพืชผักนะครับ โดยเฉพาะที่พี่น้องมักจากบ่ว่าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักปลาหมักไข่หมักนมสดอ่าหมัก อ่าน้ำเศร้าเขาหรือยังก็แล้วแต่นะครับ การที่เขาจะเอาไปใส่นี่นะครับ หลักการมาเศร้าทุ่งบอกตลอดว่าต้องเอาน้ำส่วนที่ใสที่สุดนะครับพี่น้องเอานี่ของเศร้าทุ่งนี่เป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับพี่น้องเนี่ยนะครับ ต้องปล่อยให้ตกตะกอนใสก้นใส บันนี่แหละครับแล้วเอาน้ำส่วนที่ใสไปใส่นะครับ เพราะว่าบรรดาแร่ธาตุสารอาหารต่างๆน่ะมันจะละลายอยู่ในส่วนที่ใสนี่ ส่วนที่เป็นตะกอนนี่พี่น้องก่อนจะใส่ยับไปยอกยับไปเขย่าเด็ดขาดนะอ่าบางคนก่อนที่ใส่พี่ได้คนอืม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 นะครับ ให้มันคุณดีเลยสิแล้วจังผสมไปใส่นะครับ โอกาสที่ อ่าเมื่อมันแห้งเมื่อไหร่จะขาวโลกได้ใบพืชก็มีนะเนื่องจากว่าไอ้ที่นอนตรงก้นนี่เนี่ยนะครับเนี่ย ไอ้ที่นอนก้นนี่เนี่ยคือแป้งนะครับ แป้งนะครับแป้งแป้งเขานั่นแหละนะครับพี่น้อง นะครับ เมื่อมันไปกับน้ำนะครับ เมื่อมันละลายไปกับน้ำเมื่อมันแห้งน้ำระเหยนี้เบิดก็จะเหลือแต่กากแป้งแล้วบัดนี้นะครับ เกาะตามใบพืชนะครับ ซึ่งก็บ่เป็นผลดี นะครับพี่น้องนะครับฉะนั้น เวลาใส่ยาเขย่าเด็ดขาดนะครับพี่น้องให้ลิ้นเอาส่วนที่ใสที่สุดนะครับ นะให้มันนอนอยู่สินะครับบ่ว่าแต่จุลินทรีย์น้ำซาเขาอันอื่นก็คือกันพี่น้องนะครับถ้ามันมีตะกอนอยู่ยาไปสั่นยาไปเขย่าเด็ดขาดนะครับ ให้เอาส่วนที่ใสที่สุดเนี่ยคือ อ่ะ อันนี้ปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักไข่นะครับพี่น้องนะจะเห็นเปลือกไข่นี่อย่าไปเขย่านะครับเนี่ยเอาส่วนที่ใสที่สุดอยู่ข้างบนเนี่ยครับไปใส่นะครับ อ่าถ้ากรองได้ยิ่งดีนะครับ พี่น้องกรองให้ละเอียดยิบเลยนะครับ นมคือกันพี่น้อง อันนี้เป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักนมนะครับเขาก็ต้องปล่อยให้เขาตกตะกอนอยู่ข้างล่างไป นะครับ ลิ้นเอาส่วนที่ใสที่สุดไปใช้นะครับ เพื่อป้องกันนึ่งละ นะครับไอ้พวกแป้งพวกตะกอนแล้วนี่ ไปเคลือบตามใบพืชแล้วก็อาจจะไปปิดปากใบปิดหยังนะครับ เฮ็ดให้ ใบพืชเฮามีโอกาสตายได้ล้นได้ร่วงได้นะครับ น้ำหมักปลาให้นะครับพี่น้องตะกอนก็ย่าวไปนะครับ ให้เอาส่วนที่ใสที่สุดไปยันเพิ่นบ่ว่าน้ำหมักปลา ตักนวลมานำโซ่พร้อมนะครับเนี่ยเป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักปลานะครับ แล้วพวกตะกอนตะแกรงนั้นมีประโยชน์บ่มีนะครับ ตะกอนนี่ก็บ่แม่นว่าให้เอาไปถิ่มเนี่ยนะครับตะกอนนี่นะครับ สมมติว่าพี่น้องใส่ไป น้ำใสจนสิเบิดเหลืออยู่หน่อยนึงนะครับเฮาก็เขย่าเขย่าให้ตะกอนนี่กระจายแล้วก็ ผสมน้ำลดลงดินนะครับพี่น้องลดลงดินเพราะว่าไอ้เจ้าตะกอนนี่เมื่อลงไปอยู่ดินแล้ว นะครับ จะเป็นแหล่งอาหารของจุลินทรีย์มันจะเฮ็ดให้ดินร่วนซุยนะครับ หมายความว่าพี่น้องหมักปุ๋ยนะครับ เช่น ปุ๋ยหมักนมสด ปุ๋ยหมักไข่ปุ๋ยน้ำหมักปลาหรือปุ๋ยหมักน้ำเส้าเขานะครับพี่น้อง นะครับ ส่วนน้ำใสนี่นะครับจะละลายแร่ธาตุอาหารให้พืชดูดกินทั้งใบไปเป็นอาหารเสริมนะครับ เสริมการเจริญเติบโต ส่วนตะกอนที่อยู่ข้างล่างนี่นะครับเนี่ยตะกอนที่อยู่ข้างล่างนี่นะครับ กลุ่มนี้จะไปเป็นอาหารของจุลินทรีย์ในดินอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเอาใส่ไปดูๆนะครับ ดินบริเวณนั้นก็จะร่วนซุยนะครับพี่น้อง อุดมไปด้วยแร่ธาตุตัวนี้นะครับ เพราะว่าถ้าจะว่าไปแล้วครับ มันก็สามารถย่อยสลายได้อีกนะครับ แต่อาจจะเป็นจุลินทรีย์อีกกลุ่มหนึ่งที่มาย่อยไอ้ตะกอนเหล่านี้นะครับ ให้กลายเป็นปุ๋ยอีกนะครับ จนแทบจะบ่ยั่งยั้งพอละนะครับจังสีเบิดเนาะนะครับเอาท่านที่จะเอาไปใส่ก็แนะนำว่าอย่าไปเขย่านะพี่น้อง ให้เอาส่วนที่ใสที่สุดไปใส่นะครับ ให้ลินเอาน้ำที่ใสที่สุดไปใช้เนี่ยเนี่ยคือเศร้าตรงเฮ็ดให้เห็นเนี่ยนี่ใสนี่นี่ตะกอนนะครับเนี่ยนี่ครับเอาท่านที่เอาไปใส่ไปเขย่าจน คุณนี่เล่เราจะเอาไปใส่นั่นเมื่อมันแห้งมาใบพืชม้วนโลกโลนั่นก็คือท่านไปเขย่าก่อนนะครับ ยาเขย่านะพี่น้องเนาะไม่ต้องไปยอกนะครับ มันอยากยอกไปได้ก็ไม่ต้องยอกนะครับลิ้นเอาน้ำที่ใสที่สุด หรือถ้าเป็นไปได้นะครับพี่น้องป้าไว้สิเนี่ยเมื่อมันตกตะกอนแล้วให้พี่น้องลิ้นเอาส่วนที่ใสออกไว้ใส่ตั้งหาก นะครับลิ้นส่วนที่ใสไปเลยนะครับ เมื่อตั้งไปโดนๆกันยังมีตะกอนโตอยู่ก็แสดงว่า มันมีตะกอนปนมาลิ้นออกอีกนะครับ จนกว่าจะใสที่สุด นะครับแต่คงบ่จะต้องถึงกับกันเนาะนะครับ เอาส่วนที่ใสที่สุดนะครับ ไปผสมน้ำฉีดพ่นนะครับไอ้ส่วนที่ใสที่สุดนี่มีแร่ธาตุปนอยู่นี่จะซึมเข้าทางปากใบได้ดีนะครับพี่น้องนะครับเมื่อไปจับใบนะครับ ไปกระทบปากใบหรือไปถึงปากใบก็จะมีการดูดเอาแร่ธาตุนั่นเข้าไปใส่นะครับพี่น้อง ถ้ามีตะกอนปนไปน้ำตะกอนปิดปากใบไว้แล้วก็บ่สามารถดูดได้นะครับ แต่ถ้าเอาลงดินแล้วมันบางคนว่ามันบ่ไปปิดปากหากบ่นะบ่ปิดนะครับพี่น้องเมื่อมันอยู่ในดินนะครับ เมื่อมันจะลงดินแล้วนะครับ จุลินทรีย์จะย่อยสลาย ให้กลายเป็นปุ๋ยอีกเทื่อนึงนะครับ แล้วก็จะละลายออกมากับน้ำที่เฮาลดลดลงดินนี่แหละหรือละลายออกมากับน้ำที่เป็นความชื้นในดิน ก็จะถูกลากดูดขึ้นไปนะครับไอ้บรรดาตะกอนเหล่านี้นะครับ เมื่อถูกจุลินทรีย์ย่อยแล้วครับก็จะผุสลายแทรกไปตามเนื้อดิน กลายเป็นวัสดุบำรุงดินบ่เนี่ยเฮ็ดให้ดินร่วนซุยนะพี่น้องเนาะนะครับก็เท่ากับว่าเฮาหมักปุ๋ยอินทรีย์น้ำนะครับพี่น้อง น้ำนะครับใส่เป็นอาหารเสริมเสริมการเจริญเติบโตของพืช ส่วนตะกอนก็จะเป็น เสริมการเอ่อเอ่อเป็นตัวบำรุงดิน เสริมการทำงานของจุลินทรีย์ เป็นแหล่งอาหารของจุลินทรีย์นะครับฉะนั้นทึ่งตะกอนทึ่งบ่ตะกอนมีประโยชน์เบิดนะครับ แต่ว่าเวลาใส่เขาต้องแบ่งนะครับต้องต้องแยกให้เป็นนะครับน้ำใสนี่ฉีดพ่นทั้งใบไปนะครับ เพื่อป้องกันการอุดตันหัวฉีดบ้างละการอุดตันของปากใบการไปเคลือบปากใบเคลือบยังนะครับส่วนตะกอนลดลงดินนะครับพี่น้อง กินทั้งใบกินทั้งหากพร้อมกันได้ประโยชน์นะครับกินสองทางได้ประโยชน์นะครับ ท่านที่ มีปัญหาก็ลองลองไปแก้ไขลองเบิ้งนะครับ โดยเฉพาะปุ๋ยนะครับวัสดุต่างๆที่เอามาหมักเนี่ยถือว่ามีประโยชน์ทั้งนั้นนะครับพี่น้อง ซึ่งส่วนใหญ่ละเฮากันนิยมเอา บ่ว่าจะเป็นผลไม้นะครับเป็น วัสดุผลไม้ พืชผักนะครับ หรือจะเป็นพวก เศษสัตว์ต่างๆพวกปลาพวก หอยไข่ นมสินะครับพี่น้องนมผงนมหยังสินะครับบางทีเฮาใส่บ่เบิดเฮากินบ่เบิดหรือมันอาจจะเสียหรือมันเบิดอายุหยังก็แล้วแต่ละ เอาบ่ถิ่มนะครับนี่ของชาวทุ่งนี่ก็ได้นมเบิดอายุนะครับซื้อนมผงมาให้งัวน้อยแต่ปรากฏว่ามันเบิดอายุก่อนนะครับเฮาก็เอามาสามารถเอามาหมักเป็นปุ๋ยอินทรีย์นมนะครับใส่ เป็นปุ๋ยได้คือกันโดยเฉพาะปุ๋ยอินทรีย์นมเนี่ยนะครับ นอกจากจะ ให้ธาตุอาหารพืชแล้วนะครับไอตะกอนนมอยู่ในนี่นะครับยังช่วยให้ดินร่วนซุยนะครับย่อยสลายดินดานได้ดีนะครับเฮ็ดให้ดินที่เนียนทึบนั่น ร่วนซุยน้ำและอากาศผ่านได้ง่ายโดยเฉพาะปุ๋ยอินทรีย์หมักนมเนาะเอาลองเฮ็ดใส่เบิ่งพี่น้องนะครับลองเฮ็ดใส่เบิ่งอย่าถิ่มนะครับวัสดุเหลือใส่ในครัวเรือนนะครับถ้าเป็นวัสดุอินทรีย์บ่จะเป็นพวกอาหารเหลือของใส่เหลือนะครับ ของใส่ในที่นี้อาจจะเป็นพวกนมพวก เปลือกผลไม้หมักได้นะครับพี่น้องนะครับเป็นปุ๋ยได้เบิดยาถิ่มนะครับขอให้เป็นวัสดุอินทรีย์นะครับที่ย่อยสลายได้ทางทางธรรมชาติเป็นปุ๋ยได้เบิดบ่ถิ่มนะครับเมื่อเม็ดเป็นปุ๋ยแปรรูปอยู่ในรูปปุ๋ยนะเขาก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าก่อนใส่ก็ต้องเข้าใจนิดนึงนะครับถ้าพี่น้องจะฉีดพ่นทั้งใบก็ กรุณาอย่าไปสั่นหรืออย่าไปเขย่านะครับพี่น้องเอาส่วนที่ใสไปใส่นะครับส่วนตะกอนหรือกาก ก็เอาลงดินไปเป็นปุ๋ยบำรุงทางดินนะครับเอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ว่าพี่น้องถามเขามานะครับที่แรกว่าสิบอด อันนั้นดอกเพราะว่าได้บอกเป็นการส่วนตัวไปแล้วนะบางเทื่อบางท่านมีผู้อื่นอยากจะหูน้ำโอ้คือกันไปคอยใส่ก็เป็นคือกันเว้ยโอ้ ว่าท่าน ครับเป็นที่เข้าใจเนาะบัดนี้เนาะนะครับชาวทุ่งนะครับส่วนมากชาวทุ่งจะบ่ค่อยได้ฉีดนะครับ ถ้าลดลงดินเขย่าได้บ่ เขย่าแล้วเอาไปผสมน้ำลดลงดินก็ได้ครับพี่น้องนะเขย่าสินะครับไม่จำเป็นต้องเอาแต่น้ำใสก็ได้ถ้าลดลงดินนะครับเพราะว่าถ้าเอาลงไปไว้ในดินนะครับ <coughs> ตะกอนที่มันปนอยู่นี่ก็จะถือจุลินทรีย์ย่อยนะครับ ยกเว้นเอาไปฉีดพ่นทั้งใบเพื่อให้ซึมเข้าทางปากใบนะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องเอาส่วนที่ใสที่สุดนะปราศจากการเจือปนของตะกอนนะครับ เพื่อลดการอุดตันปากใบนั่นเองนะครับ อ่ะเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะนะครับเอาคลิปนี้ของพ่อพี่พ่อน้องเพียงแค่นี้ซะก่อน <coughs> คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่มื้อนี้มันเป็นจะได้บ่เป็น วึดวึดวัดวัดเป็น บ่ซื่นบ่บานจังได้บ่เป็นงุนงิดงุนงิด <laughs> ขาดยาบ่จะไม่แย่ว่า <laughs> อ่ะมันบอกบ่ถือเราพี่น้องเนาะนะครับอ้าวคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่มันสิ้นเดือนเด้อพี่น้องนะครับหลายอย่างหลายแนวคิดเนาะซื้อเรียกไว้ก็จักสิถือบ่ถือ <laughs> เอาเท่านี้พี่น้องสวัสดีครับ